สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าอยู่ภายในและต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องแม่บุญมาบ้านเฮาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อพ่อกันมานี่ก็อยู่นี่แหละอยู่ทางเฮือนน้องเมย์พี่น้องเอ้ย อาจารย์ได้กะแวะมาเยี่ยมยามทางลูกสาวคือเก่า ยังบ่ได้ปะบ่ได้ทิ่มดอกพี่น้องเอ้ยจังใดเฮากะ เบิ่งแย่งน้องไปเนาะเพราะว่าจังใดเฮากะ ได้เอาทั้งน้องเพิ่นออกมาอยู่ดินดอนตอนหญ้า ออกมาอยู่เฮือนอยู่ซ่านของตัวเอง ทางเฮาก็เลยเบิ่งแย่งน้องไปก่อน สามน้องตั้งตัวเองได้เป็นรักเป็นแรงของตัวเองได้เนาะ ถ้าว่าเมื่อใดเฮาบ่มา ทางน้องเพิ่นก็โทรว่าแม่บุญเอ้ยบ่มาบ่จังซั่นจังซี่เนาะแต่ละมื้อก็ แม่เมื่อฮอดเฮือนก็ต้องโทรเล่นน้ำพี่น้องเอ้ยเฮาก็มาให้กำลังใจน้อง แล้วก็มาอัปเดตความเป็นอยู่ ให้ทั้งพี่ทั้งน้องหรือว่า เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ส้มน้ำกันหรือว่าทางผู้ใหญ่ใจบุญที่ได้ซอยน้องมาเนาะ อยู่ๆเบี้ยมักพริกนี่พี่น้องเอ้ยแปลกประหลาดแท้หยบลงอันนี้ มันสิทันได้ปลูกบ่มันนี่ มื้ออื่นสิปลูกมื้ออื่นนี่เป็นวันอาทิตย์ นี่ต้นมะม่วง ลูกชายหรือว่าบักอ้าย เฮ็ดให้เพิ่นปลูกให้เพิ่นกินแล้วมาก้า ได้สามต้นให้มันใหญ่จักหน่อยก่อนจังสิปลูก อ่ะ ติด ปลูก เดี๋ยวสิไปปลูกใส่ทางหน้าบ้าน เดี๋ยวสิปลูก อันนี้พอเพิ่นก้นมาให้แต่หน้าเป็นสี่ต้นแล้ว ต้นมะม่วงเขียวเสวย ต้นมะเขือ มะพริกมะเขือ มื้ออื่นสิปลูกมะพริกนี่สิให้เพิ่นขุดขมไว้อีกแถวนี้ นี่ หากะแวะมาบอกไปนำ เห็นไว้ ฮอนแดดแดดขึ้นในตะเวนเพียงโห
โดยสบายดี
โดยสบายดี มือแรงเด้อแดดอ่อนคุดไว้เบิดขุมบอนมันโนนมื้ออื่นวันอาทิตย์แหละเอามักพริกปลูก
โดย
อยู่บ่อยู่มันก็ตายยบดงมักพริกก็ได้ แต่มันเป็นอีหยังจะว่าลงไปยิบเกลือใช่ว่าปุ๋ยไปจัก เป็นอีหยัง
อืมบ่ได้ถือ
อืมยังไม่ได้ถือ อยู่ๆก็คือตายเนาะมันเป็นหยังคือเปื่อยลง
น้ำฝนบ่จัก
หืม
มันเป็นน้ำฝน
เอาฝนยังได้บ่สิปลูกใส่ฝนอยู่เฮ็ดหยังแน่ตื่นนอนมานี่แต่ละมื้อ
เรีย
มื้อนี้ได้หยังมื้อนี้
นี่ฮะ
หืม
นี่
เว้าดังๆเด้อบ่มีไมค์ได้เว้าดังๆโลด
วันนี้เมียนไม้แล้วก็ขุดคุ้มปลูกหัวสิงไคอีก
อ้าว อืมขุดขุมมักพริกไว้บนเนี่ยมันโนนคือเหยื่อนะเอาออก
โดย
ขุดเลยเว้าดังๆโลดแม่บ่มีไมค์ช่วงนี้ทึ่นเอาบดแห้งบดแห้งโลด สั้นแล้วบ่ เอฟ ซี บ่ได้ยินได้แต่แม่บุญยังบ่ได้ยินเห็นแต่ปากตีงแวบแวบอยู่
โดย โดย
เมียนไม้น้ำใสนะ
เมียนไว้
โอ้ไม่แป้นฮะใส่ยางให้เบิ่งดู
โดย
ไปเบิ่งก่อนมื้อนี้สร้างก็บ่ได้มาทางเฮือนน้องมวย ให้ปากดังๆเป็นลูกแม่บุญนี่ต้องเสียงดังฟังชัด แม่บุญบ่มักได้มาแย่ๆๆๆอยู่ในผู้อุ้ย แค้นใจแม่นี่ เอออันนี้บ่
โดย
เล็กนี่มันไว้นี่มันเข้าขี้เมียงได้หาลบฝนไว้นี่เด้อ มองใดมันบ่ถือฝน อืมคนมาจ้ะคันเฮาเอาไว้ไม้ไว้นี่แหละมันปลูกหยังบ่ได้
โดย
อืมปลูกหัวสิงไข่ เอาไม้ไว้อืม
ระวังงูเด้อ
งูจัง มันก็หนีไปแล้วมันสิมานอนถ่าเจ้าตี้อยู่นี่
ระวังมัน
อืมงูหยัง
งูตัวน้อยๆยาวๆ
โอ้ มันไปแล้วมันมาเฝ้าเยอะซื่อ ไอ้หัวข้าเขาก็ถมสิแล้วนี่ อืม
มันอยู่ในดินบล็อกนะ
หืม
ตอนที่เราไล่มันเลยเขาบอกมันไปพุ่นมันผุดเขาในดินบล็อกนี่
บ่
เดี๋ยวมันกับมันหลีอยู่นี่
มันก็ไปแล้วเดี๋ยวเอาเพิ่นเว้าเฮือนหกงูแง้วแขวกระปอมก็มาอยู่ อืม ถมไว้ คันเฮาบ่ถมแล้วมันบวม ต้องเฮ็ดต้องสร้างอยากได้เฮ็ดเอาเฮ็ดให้แล้วบัดนี้ อืมตัวใดมันกินบ่เป็นแล้วดึงทิ่มอย่าไว้มันหกเดิน เห็นบ่มักถั่วมันกำลังงามขึ้นนี่ ตัวใดมันออกนอกงัวก็กิน อืม
เฮ้ยมันกัดตอนไหนวะ
มันกัดตอนใดแล้วแนวงัวเนาะ อืมมันบ่นี่มันกำลังจ่อดอกนี่ ถ้ามันออกนอกนี่เจ้าหาไม้มาใส่อีกรอบนี่ว่าแล้วมันเป็นพุ่มใหญ่ๆนี่เจ้าเอาไม้มาขุดสมองนี่อีกเจ้ามีบ่ปลายไม้สังไพ คันเจ้าเห็นเนี่ยเจ้าดึงมาโลดน่ะไม้สังไพหลายหลายแถวเจ้าพยายามไปโคน้ำเพิ่น
โดย
ปลายมันเพิ่นตัด มานี่เจ้าขุดจุ๊บสินี่ปื้อมันเป็นพุ่มบางใหญ่ซ้ำเจ้าสิกินหมักถั่วฮะ อืม มะเขือแล้วนี่
อ้าเป็นดอกแล้ว
เออเป็นดอกแล้วแบบนี้แหละ นี่บอนนี่ให้เจ้าขุดขุมมะพริกเต็มไปเลยแถวมันโน่นนี่มื้ออื่นวันอาทิตย์ จัดการมัน
โดย
ส่วนขี้ฝุ่นไผ่ไปใส่คุมแต่ละคุมค้นๆอันนี้แหละขี้ฝุ่นงาม นี่เห็นบ่อันนี้ อันดำๆนี่ จะส่วนไปใส่คุมเลยคลุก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 ใส่กัน
โดย
อืม เสียงรถดุดนี่พี่น้องเลยเนาะ อืมอืมอืม
อันนี้
ฮะ
มาหลบนะ
ฮะ
มาหลบทาง
ใส
คืออันเหลือง
อ้าวเจ้าอยู่เฮือนบ่เห็นบ่รถไผเข้ามา
บ่บ่เห็น
อ้าวบ่เห็นคือสิมีห้อยรถซะ
มาเป็นรถ
ฮะ
บนทับปลูกมักสลีนะ
แม่นบ่รถจักรผู้ใดเข้ามา
บ่รู้คือกัน
อืม กระเจมีกลางคืนนี่ล็อกบ่แม่ให้ล็อกเด้อกลางคืนเวลานอนกลางคืนกระเจคันบ่ล็อกแล้วข่อยสิเอาเมื่อใส่เฮือนข่อยได้
โดย
ข่อยซื้อให้ห้าสิบพันคันยังบ่ใส่แล้วข่อยสิเอาเมื่อ อืมเพื่อความปลอดภัยของตัวเอง งัวควายบางเทื่อมันมันเห็นเขียวๆหัวมันเด้อเข้ามันก็เข้าแล้วประตูนี่ ได้ยังกินข้าวมื้อนี้นะ
อันโตมื้อวานนี้เด้เราจงไว้
อืมแกงบ้านนี้ เอาแม่ซื้ออันนี้มาต้อน
โดยขอบใจ
อืม กินเบิ่งดู กินเลยบ่ต้องอายแม่บุญบ่มักได้คนขี้อายกินแบบเป็นตาแซ่บตาแซ่บให้เบิ่งจักบาทดู อ่า
แม่บุญบ่กินบ่
ให้เจ้ากินก่อน อืมกินก็กินจบดีมันสิให้อาย แซ่บอยู่บ่เลย
แซ่บ
มันบ่แซ่บเลยสิบ่ซื้อมาต้อนจักเทื่อได้บัดนี้บ่แม่นถึกๆได้ก้อนละห้าพันพู้น มักบวบนะบ่ต้องปลูกหลายหรอกเพราะเราปลูกหลายเทื่อมันบ่เป็นหมากมันก็รกหัวเราซื่อ ปลูกกะพอได้กิน โอ้เราปลูกหลายแล้วทั้งที่บ่ต้องอันนั้นมัน หัวสิไคนี่จังได๋มันก็งามขึ้นได้บัดฝนตกนี่ ฮ่าจ้ะ ฮ้อนอีหลีอันนี้ คือบดอยู่ก็ฮ้อนเอ้า หืมเดี๋ยวนี้ได
แม่บุญบ่กินบ่
กินแล้วก็กินแหละแล้วก็กินแหละเจ้ากินก่อน นกเข้า นกเข้าคือมาห้องกลางเว้น ป้าคือมัวตาแท้บาดนี้ เสียงรถเพิ่นรุดเสียงรถสวนมันเลย ป้าเตอ ปลูกกกดอกลาวเฮืองเถ่ามันบ่เป็นดอก มันเถ่ามันเป็นดอกมันก็เหี่ยวหยบเบิดปลูกไว้ก็ปลูกไว้ซื่ออันนี้ เขาปลูกเขาปลูกต้นน้อยๆ อืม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  ต้นคูนเพิ่นปงแล้วเนาะ อืมตั้งผู้ทางเฮือนน้องมวยก็ได้ เอิงเติงมื้อนี้บุญบ้านบึงวะ บุญบั้งไฟไอ้สร้างเพิ่นว่าเมื่อวานนี่ ไปบ่เพิ่นว่า อืมบุญบ่ฮอดยอดบ่เกี่ยวแหล้วบ่ได้ไปพี่น้องเอ้ย ไว้มีโอกาสหน้าอยู่ดีมีแฮง มื้อนี้มาคนเดียว ยังบ่ได้ไปเฮาก็ได้ คันมากับลูกกับเต้านี่สิกล้าไปอยู่ทางใดก็เพราะว่าช่วงนี้ ทางเฮาก็สิเฮ็ดเวียกนำไร่นำนาปลูกกล้าปลูกหยัง ก็คือสิบ่ได้ไปสะดวกสบาย จะเมื่อก็สิปลูก กล้า เนาะทางลูกโทรมาเสียหญ้าเสียหยังกะเกี่ยมไว้แล้วทางบักอ้าย เฮาก็สิได้ปลูกกล้าก่อน จั่งสิเดินเพราะว่าหน้าฝนพี่น้องเอ้ยชาวไร่ชาวนาถ้าบ่เฮ็ด นาก็บ่ได้กินข้าว เฮาเฮ็ดนาไว้ผัดได้ซื้อแต่แนวอื่น ข้าวบ่ได้ซื้อเนาะ ซื้อแต่แนวกิน เฮ็ดไร่เฮ็ดนาไป ชาวไร่ชาวนาหลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดิน คือแบบนี้แหละมาฝนตกก็ทนฝนก็สู้พี่น้องเอ้ย อ่า อ่าเด้อ อ่าอ่า อ่าจังได๋เฮาก็สิขอตัวจบคลิปก่อนคลิปนี้บ่เอายาวดอกพี่น้องเอ้ยบ่มีความเว้าความว่าพี่ทางลูกสาวก็กินอิ่มแล้วเบิดจักก้อน
เบิดกัน
เบิดก้อนหนึ่งคือบ่กินให้มันเบิด อิ่มก่อนบ่
อิ่ม
อืม อืมช่วงสิมีเห็ดเพาะแท้ไปหาเห็ดอยู่บ่มื้อนี้
เนื้อ
หืม
เนื้อ
อืมคือบ่ชวนสาวโมไปเบิ่ง จั่วเข้าไปป่าเฮ็ดปวกสุรูปอยู่ไปจักแถวนี่ นี่ถ้าตามโพนตามหยังนี่รอดเขาแล้วแหละหัวแค่เป็นหยังเฮาบ่ได้ลักเฮามาหาเฮ็ดสิดอก อืม โอ้อ่า อ่าจังใดก็ แวะเวียนมาเยี่ยมมายามคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะมา เฮาก็มาเวียกมางานแถวนี้พู้ จังใดก็มื้อหน้าสิแวะมาใหม่มื้อนี้จบเพียงเท่านี้ซะก่อนนะสบายดีป้าลุงก่อน อืม เดี๋ยวๆทางน้องเพิ่นก็ขนไม้มาไว้ อ่า ของโปกของฟังพี่น้องเนาะอาจังใดก็ขอบุญขอบคุณเด้อไปทางผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านเนาะที่ซอยกันเฮ็ดมาสมทบนี่แหละคือทางเพื่อนน้องเมย์เนี่ยก็ปูเสื้อน้ำมันแล้วก็ โอเคเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่า พออยู่แล้วนี่ก็ได้คือเฮือนน้องเมย์ มันก็วงกบตัวนี้เฮาเอา มาที่ว่าทั้งสร้างเพิ่นบ่ได้ใส่คือทั้งเฮือนน้องมวย เฮาสิไว้ไปให้ทั้งสะพล สิไว้ให้ทั้งไปให้ทั้งสะพลเพิ่นวงกบวงนี้เพราะว่าทั้งเฮือนสะพลก็กำลังนั่นอยู่ คือนี่ก็โอ้พออยู่แหละทางเฮือนน้องเมย์ก็ได้อยู่ อยู่ไปพี่น้องเอ้ยแต่ก่อนเฮาแฮงบ่มีเฮาได้ส่ำนี้ก็ถือว่าเป็นบุญกุศลแล้วเนาะ อืมโอ้โอ้คักปานยังฝนก็บ่ได้รั่วโอ้ โอ้ฟืนไฟน้ำไหลสว่างแสงสว่าง ผู้หลักผู้ใหญ่เฮ็ดให้โอ้ยส่ำนี้ก็ย่อมือสุดศอกแหละชาตินี้ทั้งชาติหาเองก็ยังบ่ได้พี่น้องเอ้ยอ่ะจั่งใดก็พ้อกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ไปแหละสำบายดี